กูโดดเลย
เฮ้ยเอ้ยระวังตายนะ
อืม <laughs>
โคตรเกมเร็วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่พูดเหมือนจะอันนี้เลยพี่มันจะแบบว่า ไอ้นั่นอะอะไรนะ
สปีดรัน
speedrun
เออไอ้นั่นแหละ
ไม่ใช่
ไอ้นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยผีแม่งตัวเท่าไหร่กับพื้นอะตอนกูตายอะ
เอางี้ดีกว่า
อย่ามึงบอกมึงจะไปกับกู
เอางี้เอาเฮ้ย
เดิน
ทีมไปด้วยกันนะโอเค
เดินตายผีไม่หมาไม่กัด อืม เดี๋ยวกูไปเช็คให้
ทำไมทางมึงมันไม่ค่อยปลอดภัยเลยวะ
เมื่อกี้เจอระเบิดโคตรจังไรเลยปัง อุ้ยอุ้ยตุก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 
อุ้ยเฮ้ยตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ไอ้นี่แหละที่มันฆ่ากู
มันยังไม่หันมามันยังไม่หันมาเว้ยเอ้ยมันหันไปทางนู้นด้วย
เฮ้ย
เพื่อนมีของอยู่เอ้ยมีกับระเบิดระวังนะ
เออเกือบเดินมาแล้ว เอาดิเกี่ยวคนดิ
ก็คลิกขวาเช็คก่อนได้พี่มึงต้องเอ้ย
เฮ้ย
อะไร
ทำอะไร
พี่มึงย่อทำไมวะ
ไม่มีอีกแล้ว
ไอ้ที่แม่งเหมือนจะมีของแต่มันก็ไม่มีว่ะตรงเนี้ย
เฮ้ยเสียงใครบินข้างหูกู
เฮ้ย
มึงก็แบบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เราต้องได้133 บาทเพื่อน
ไอพี่ตดทำไม
ทำไมเข้ามาแล้วมันมืด
พี่พี่ตรงนั้นตรงนั้น เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
ไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยป้อมปืนหูยเกือบแล้ว
กูได้โกกะโกล่ะ
แล้วถืออันนี้ให้หน่อยเดี๋ยว
ไอ้ตรงนี้มันมีมัน ไม่มีประตูเนี่ย
ประตูเทียมไปแล้ว
นี่กูเห็นของดีตรงนี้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 
ทางนี้เราไปอ่ะ
อืม
เฮ้ยทางเนี้ยยังไม่มาทางใหม่
เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ เซนติเปตอะไรไม่รู้เดี๋ยวกูไปดูดิ
มั่ว
เฮ้ยคือ
เฮ้ยเฮ้ยสีแดงสีแดงคือมอนนะ อ๋อ
อ๋อ
ไอ้แบงค์มั่ว
จระเข้
มันไม่อยากคุย
มันคือจระเข้มั้ง
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
มัน
มืดเกินโอ้ยเย้ย
ขอสแกนไว้เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมีข้างบน
อ๋อเซนติเปตมันจระเข้นั่นแหละ อืมไม่น่าใช่จระเข้กูรู้แล้วใกล้ระยะใกล้ของโค้งขนาดนี้จะเป็นปริงนะดูทีเดียวอาจจะเลือดหมดตัวเลยนะ อืม
มาเห็นดูดจอบเลยนะ
ไม่ดีก็ดูดิ
เว้ยอะไรมันร้องมันร้อง เฮ้ยมันโดดลงมามันโดดลงมา
พี่ พี่
มันกลับขึ้นมาที่เดิม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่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 หันมาดูหน่อยพี่หันมาดู
ไอ้เลี้ยว
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์แบงค์
มึงรอมันหันกลับไปก่อนเพื่อน เฮ้ย
แบงค์วิ่งตามมา
กูก็ตายดิ
แบงค์วิ่งไปดิ
แล้วมันเอาไป ชุบที่ยานได้มั้งที่จำไม่ผิดอะ
มันขึ้นบันไดก็ยาก พี่พี่
ว้าว
เฮ้ยเราต้องรอให้มันหมุนไปก่อน
แบงค์เอาศพไอ้เลียวมาด้วยโอ้ยกูเข่ายอกแล้ว
เฮ้ยเยี่ยมมันเลงกูอ่ะ
กูวิ่งด้วยตีต้า
เออพี่มึงจะทิ้งศพกูไงวะน่ะ
มากูได้นี่แล้วเพื่อนไป
<laughs>
พระเจ้า
สมแล้ว
คูหู เฮ้ยเพื่อนแต่มันยังมีอีกหลายวันนะเว้ย
ไปเลย
ใช่ เขาตายทุกวันไง
ตอนที่พวกกูเล่นกันสองคนก็เป็นแง่แหละ
ประเด็นเฮ้ย
หึ
เดี๋ยว
อะไรที่ไหนเนี่ยแบงค์เอาแบบไม่โหลดเหรอ
ตัวอะไรเนี่ย
ไหน
ไหลเล
โอ้
ไอ้
ย
ยพี
ม้า
กูเห็นแล้วแบงค์กูเห็นแล้ว
ไอ้หมาเหรอหมาที่ครอบหัวเหรอหรือว่าอะไรนะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งไปไม่ทันมันนี้มันตอนกลางคืนเว้ยตอนเนี้ยเวลา เฮ้ยแจ้งเตือน autopilot กำลังออกเนื่องจากเป็นอันตราย
เอาไอ้เนี่ย
วิ่งเลยแบงค์
สังงั้นอ่ะ
วิ่ง
เฮ้ยกลับมาก่อน
มันบอกกูดบายอ่ะ
ผมยังอยู่ที่นี่ ดาวดวงนี้ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่
แม่ง บอกกูดบายอ่ะ
กลับมา
เฮ้ย เราตรงนี้มีนะ
เออ
ตรงนี้มี
เกลือ
<chuckles> น่ารอสามคน
เฮ้ยกูอยู่หลังประตูแม่งจริงกูไม่โดนว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยจอบ เดี๋ยวกูไปส่งทัพพุ่มก่อนแล้วนะ
ไปทางมึงเลยทางกูหมดแล้ว
ใครก็ได้ใครมีปัตเตอร์ไหมปัตเตอร์ยา
เฮ้ย กูไปแล้ว
นั่งไหนวะ
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
กูก็ไม่รู้เราเป็นที่อะไรกันเนี่ยเราเนี่ยทำไมมันตายแบบว่า
เดี๋ยวหนึ่งวันไม่งั้นจะโดนไล่ออก
ระเบิด
133 บาทจะหาจากไหนเนี่ย มันหายากจังเลย
เสียมาหลายบริษัทแล้วเนี่ย
<laughs> บริษัทที่แล้วก็ไม่รับอ่ะ แม่งกลับบ้านไปเลยอ่ะเฮ้ยมีกับระเบิดตรงนู้นอุ้ยแล้วก็มีเครื่องยนต์อ่ะ ทีม
กูลอง
เฮ้ยมีกับระเบิดอีกแล้ว
อุ้ย
ได้ไงวะ
เจ็ดกีฬา
เชี่ยมีโอ้ย
จีโร่
ไปไม่
ป้อมปืนป้อมปืน
ไปไม่ได้แล้วตรงเนี้ยทางนั้นไปได้ปะ
อย่าเดินมาอย่าเดินมามีระเบิดนะตรงเนี้ยแบงค์อย่าขึ้นไป
ไอ้เหี้ยตรงนู้นก็มีป้อมปืน
ไม่อย่าขึ้นไปบนกระไดนะ
โอเค
อุ้ยหูยจับใจแบงค์ไปดูนี่
เฮ้ยมีของขวัญน่ะ แต่
นี่ก็ของขวัญ ไม่ต้องเปิดแบบประตูฟึบฟับดิ พี่เปิดประตูฟึบฟับ
ไอ้เหี้ยมันกูต้องให้มันหันกลับไปก่อนเว้ยแต่มันมองอย่างนี้มันก็เรียบร้อย
เดี๋ยวดิกูลองดิกูลองดิกูลองเองกูลองเอง
มึงจะตายก่อนปะเนี่ย
โคดดอโคดดอปิดประตูปิดประตู
โอ้ยโอ้ย
เจนนี่ทำไมคุณถึงไม่รับรักผม
ว่าโดนยิงเด้งเลยโดนยิงเด้งเลยเอ้ยเอ้ยมันเอาเพื่อนกูไป
ทำไมคุณถึงไม่รักผม พี่
<laughs>
มึงจะไปแสดงพลเหล็กสีไง หยุดยิงพวกกูได้แล้ว
แบงค์กระโดดเลยไปเลยแบงค์พากระสุน
ไอ้แบงค์กายเหล็ก กายเหล็ก ฮักไข่
เออปิดประตูปิดประตู
เขาขาโอ้
โอ้โอ้ บิ๊กเวปอน